สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ขนลุกเลยส่องบรรยากาศแฟนบอลกัมพูชา แห่ชมทีมรักประเดิมสนามซีเกมส์ ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสฟีเวอร์อย่างมากกับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญ ซึ่งถือเป็นการจัดมหกรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกัมพูชาในรอบ 64 ปี และได้รับการจับตามองจากบรรดาชาติในอาเซียน แน่นอนกีฬายอดฮิตอย่างฟุตบอลถือว่าได้รับความสนใจจากแฟนบอลเจ้าถิ่นเป็นอย่างมาก ยิ่งทางสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมาประกาศให้แฟนๆ สามารถเข้าชมการแข่งขันทุกประเภท รวมถึงพิธีเปิดและปิดได้แบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย งานนี้ในเกมเปิดสนามของนักเตะทีมชาติกัมพูชา ในรอบแรกกลุ่ม A ที่เปิดบ้านถล่มติมอร์เลสเต 4-0 ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช เมื่อวันเสาร์ที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา ทำให้เราได้เห็นภาพแฟนบอลเดินทางเข้ามาชมแบบเต็มความจุสนาม 55,000 ที่นั่งแบบแน่นๆ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายหวั่นเกรงในเรื่องความปลอดภัยของแฟนกีฬาที่เดินทางเข้าไปชมในแต่ละสนาม เนื่องจากหากระบบบริหารจัดการของฝ่ายจัดการแข่งขันไม่พร้อม จะทำให้เกิดการแออัด และทำให้แฟนๆ แย่งกันเข้าไปชมในสนามเป็นจำนวนมาก อาจทำให้เกิดอันตรายได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก.com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ